พี่น้องเอ๋ยวิถีชาวบ้านขนานแท้เป็นละจังใดไผอยากรู้ต้องดู Only วิถีไทย <laughs> มื้อนี้บ่าวโจ้สิพาคุณผู้ชมมากันที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิบอกเลยวันนี้มีงานใหญ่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  บรรยากาศคึกคักซะเหลือเกินจะมองไปทางไหนก็มีแต่สิ่งสวยงามว่าแต่มันคืองานอะไรกันล่ะเนี่ยบ่าวโจ้ <laughs> คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางบรรยากาศการคิกออฟครับหรือว่าการเริ่มต้นการเปิดงานครับฤดูการท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวพี่น้องครับ สวยขนาดนี้ไม่ไปหาไม่ได้แล้วสวัสดีค่ะ จากไหนคะ
จากโรงเรียนบ้านวังตะลาดสมบูรณ์ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาแสดงค่ะ
ชุดการแสดงของเราคืออะไรครับวันนี้ ผี <laughs> ไม่ต้องตอบแค่รอยยิ้มครับก็กินใจแล้วครับ สวัสดีครับคุณครูนึกว่านักเรียนนะนี่ครับคุณครู <laughs> วันนี้นำเด็ก
มาแสดงเปิดงานแถลงข่าวค่ะ
ๆครับ
ชุดการแสดงแดนดินถิ่นเทพสถิตค่ะ
หน้าทางจะสวยงามมากเลยใช่ไหมครับ
สวยค่ะ รอชมเลยค่ะ
หมายถึงคุณครู <laughs> อุ้ยได้เห็นกับตาสมคำล่ำลือสาวชัยภูมิงามบ่เป็นสองร่องไผอีหลีพี่น้องฟากฝั่งกระโนนก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเหมือนกันไปพูดคุยกับน้องๆเขาดีกว่า อันนี้มันหยังจ้า <laughs>
ต้นสนดอก
เอามาประดับนี่มาจากโรงเรียนอะไรคะ บ้านสะพานหิน โอเค ขอให้การแสดงราบรื่นครับน้องๆเราเตรียมการแสดงอะไรครับคุณครูเนี่ย
เป็นการแสดงยะกุ้นขอฝนค่ะเป็นพิธีกรรมหนึ่งในการของชาวยะกุ้นที่ดำรงกันเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะของชาวบ้านในการทำเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ดำรงชีวิตขอฝนก็
ครับเดี๋ยวไงเอาใจช่วยนะครับครับที่แท้ก็คือชุดการแสดงขอฟ้าขอฝนของชาวยักษ์รูนั่นเองแล้วชาวยักษ์รูเป็นใครเดี๋ยวบ่าวเจ้ามีคำตอบ เอ๊ะอะอะเห็นละไกลๆทางพูนเพิ่นมีอย่างแน่นอคือมีของตั้งเรียงกันลายสายแท้ย่างไปเบิ่งกันนะ อันนี้มาจากไหนครับพี่
ค่ะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมินะคะ
ครับ
ค่ะก็จะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิตผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
อันนี้มาขายหรือให้ฟรีครับ
ก็วันนี้เอามานำเสนอนะคะมาแสดงค่ะแล้วถ้าท่านไหนสนใจก็เดินลงไปด้านล่าง
สดไม่สดครับคุณผู้ชมข้างหลังพี่เขายังเตรียมงานอยู่เลยครับ
เป็นหมวก 11 สีเป็นผ้า 11 สีประจำอำเภอภูเขียวค่ะ
สีนี่สอเสือหรือสอสลาสลีครับ
เสือ
อ๋อสีที่หมายความว่ามงคล
ใช่ค่ะ
11 สีเท่ากับ
11 ตำบล
11 ตำบลอ๋อใส่แล้วเป็นมงคลเลย
ใช่ค่ะ
เพียงเอ้ารวยขึ้นมาทันทีเฉย ขอบคุณมากๆนะครับครับผม
ยังไม่จ่ายตังค์
ฮะ เอ้าไม่ได้ให้ฟรีบ่ ว้า <laughs>
เอาอีกแล้วบ่าวเจ้าเป็นมิตรแท้ๆแกนี่มิจฉาชีพ <laughs> นอกจากนั้นเขายังมีซุ้มสหกรณ์โคนมเทพสถิตบ่าวจ้อล่องซิมเบิงแล้วแซ่บคักพี่น้องผลผลิตทางการเกษตรก็มีนะใครจะไปคิดว่าอำเภอเทพสถิตเขาปลูกสตอกับทุเรียนได้ด้วยโดยเฉพาะทุเรียนโอโซนของเขาดังระดับประเทศเลยเด้อพี่น้อง
ชัยภูมิปลูกทุเรียนได้
ใช่ครับทุเรียนอร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะมีความหวานมันครับอร่อยหอมครับไม่กลิ่นไม่เหม็นครับ
เยี่ยมเลย
ครับ
ย่างไปก็ย่างมาย่างมากก็ย่างไปก็มาจะเอแฟนคลับโอลี่วิถีไทย
ดูไทยรัฐประจำไหมครับ
ดูคู่มือเลยพอตื่นมาก็ให้เปิดแต่6 โมงเลยค่ะ
แล้วครับ
แล้วก็ชอบช่วงที่พี่ลงพื้นที่อ่ะ
โอ้ยเขินเลย
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะแบบกลมกลืนมากแบบเหมือนเป็นคนแบบว่าท้องถิ่นวิถีชุมชนอย่างสิ
ผู้บ่าวไทยบ้าน
ผู้บ่าวไทยบ้านเวลาไปเฮ็ดอาหารบ้านอาหารทีแล้วก็ไปอยู่กับชาวบ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างสิ
ครับ
มากมากมาก
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
เข้าถึงมาก
ขอบคุณมากๆครับ
คำชมถือเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโจ้และทีมงานสร้างสรรค์ผลงานดีๆสู่พี่น้องต่อไป ยิ่งละสายบรรยากาศก็ยิ่งคึกคักพี่น้องแห่มาร่วมเปิดเทศกาลเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวกันมากมายส่วนอีกหนึ่งสีสันที่ทุกงานต้องมีคงหนีไม่พ้นเจ้าตัวน่ารักน่ารักตัวนี้
อันข้างในมีคนอยู่ไหมครับเนี่ย
มีครับมี
อยากเห็นเด้คนข้างในเป็นหน้าตาจังไหน <laughs> นี่ การเตรียมงานก่อนจะออกโชว์ครับรู้สึกหนักมากเลยใช่ไหมครับ
ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ออกงานแบบนี้อีกแล้ว
อุ้ยมัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ เหลือบมองนาฬิกา <laughs> มองนาฬิกาก็ถึงวาเลเวลาสำคัญแล้วล่ะครับ
ดอกกระเจียวว่อหินขาว เทพสถิตล่อบัวฟ้า ทางกับชัยภูมิท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย
ไปต่อไม่รอช้าก็ถึงการแสดงรำขอฟ้าขอฝนของชาวญะกรู้กันแล้วเซินสลาลา ทั้งสวยงามและเข้มขลังเป็นที่สุด ไม่เชื่อฟังเสียงยืนยันจากคุณพี่ท่านนี้
ค่ะ สวยประทับใจค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรม
เคยได้เห็นการแสดงแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ เมื่อกี้ดูแล้วขนลุกมากเลยค่ะ
โอ้ขนลุกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แม่นคำเพิ่นว่าเป็นแต่สะออดอีหลีพี่น้อง พอการแสดงจบลงก็ถึงคราวพระเอกของงาน นั่นก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ พูดถึงเทศกาลเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวปีนี้
ปีนี้เนี่ยผมว่าเป็นโอกาสที่ดี นะตั้งแต่เรื่องของดินฟ้าอากาศที่ฝนเนี่ยตกมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนมีนาเมษา
เมื่อพ่อเมืองชัยภูมิเล่าถึงที่มาที่ไปเสร็จสับท่านก็หิวทันที <laughs> จัดไปกับเมนูหมูกระทะแหนมด้วยผักปลอดสารแซ่บบนอท่านผู้ว่า
อร่อยฮะอร่อยอร่อยมากนะครับเชิญนะเชิญมากินด้วยกันที่ป่าหินงามครับ
อิ่มท้องแล้วท่านก็พาเรานั่งรถรางไปยังหนึ่งสถานที่ว่าแต่จะเป็นที่ไหนตามไปดูกันเลยครับ
อันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในบริเวณอุทยานเนี่ยก็จะมีรถรางนะฮะซึ่งดำเนินการโดยวิสาหกิจชุมชน ในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีน้องๆนะฮะนักเรียนซึ่งเป็นมัคคุเทศก์ก็เป็นการให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
บริการประทับจิตประทับใจแบบนี้ทางอุทยานแห่งชาติป่าหินงามร่วมด้วยน้องๆนักเรียนอาสาเขาเตรียมไว้รับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนผุนเดเรสแมนแตนไปเล ยไม่นานเราก็มาถึงจุดที่จะทำการคิกออฟเริ่มต้นเทศกาลเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวอย่างเป็นทางการแล้วตามท่านพ่อเมืองไปกันเลย อ้อเมาแจ้แม่เจ้านี่คือไฮไลท์ของเราวันนี้นั่นเองเห็นแล้วก็เป็นตาอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องดอกกระเจียวเพิ่นแต่ละดอกก็มีแต่ดอกงามๆถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่บานเต็มทุ่งแต่นักท่องเที่ยวที่มาช่วงนี้ก็จะได้ feel แบบส่วนตัวสุดๆ
คุยกับท่านหัวหน้าอยู่เมื่อเช้าเนี่ยว่าสักประมาณอาทิตย์เดียวนะ ดอกที่กำลังตูมๆเนี่ยก็จะเริ่มบานแล้วก็จะมีดอกตูมขึ้นมาใหม่สิ่งที่จะได้ก็คือว่า นักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่เยอะ นะเพราะฉะนั้นการที่จะได้สัมผัสกับ ธรรมชาติ สัมผัสกับดอกกระเจียวเนี่ย ก็จะได้รู้สึกของความเป็นส่วนตัว
และไฮไลท์ที่สุดของที่สุดในวันนี้ก็คือการปักหมุดนำเที่ยวขนาดยักษ์สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นฤดูเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวจัดเลยครับท่านผู้ว่า
ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะได้มาสัมผัสความสวยงามของดอกกระเจียวนะชัยภูมิพร้อมแล้วในการต้อนรับนักท่องเที่ยว
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
เซินเด้อพี่น้องเด้อครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้ยิ่งยามเช้าหมอกไหลผ่านมวลหมู่ดอกกระเจียวนึกว่าอยู่ทั้งสวรรค์ <laughs> ห่างกันเพียง300 เมตรไม่ใกล้ไม่ไกลเดินมาก็จะถึงผาสุดแผ่นดินจุดนี้สามารถรับลมเย็นๆดูความงามอันเขียวขจีสุดลูกหูลูกตาของเทือกเขาพื้นที่รอยต่อ3จังหวัดได้แก่จังหวัดชัยภูมิเพชรบูรณ์และลพบุรี
วิวทิวทัศน์อลังการมากลมพัดเย็นจ้อยจ้อยเลย สุดยอดแห้งหลาย สมกับความเมื่อยครับดอกกระเจียวเป็นไงบ้าง
สวยค่ะ
แล้วผาสุดแผ่นดินเป็นไงบ้าง
เย็นมากเลยค่ะเย็นค่ะ
โอเค
หมอกนี่โอ้โหเต็ม
ตอนเช้าหมอกเยอะค่ะ
บอกเลยพี่น้องต้องมาสัมผัสกับโตเจ้าของเด้อจังสิฮู <laughs> ส่วนด้านล่างก็จะมีตลาดชุมชนวางจำหน่ายสินค้าจากภูมิปัญญาชาวบ้านให้นักท่องเที่ยวได้เลือกช็อปเลือกชิมรวมไปถึงบ้านจำลองวิถีชีวิตของพี่น้องชาวยักรูส่วนชาวยักรูคือใครมาจากไหนตอนต่อไปสิพาไปเบิงเด้อสัปดาห์หน้าบ่าวโจ้สิพาไปโอลลี่วิถีไทยที่ไหนพลาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอนลี่วิถีไทย